กูจะไป กูจะไป
ไป
สนับสนุนโดย ตีนเปล่า
มาแข่งวิ่งครับโดยวัดจากการใส่รองเท้าครับผม
วันนี้ผมจะมาวิ่งตีนเปล่า ผมจะมาใส่รองเท้านี้วิ่งครับ เออใส่ตรงนู้น
รองเท้านี่ขี้กาย
แข่งกันกระโดด free running ครับผมโดยวัดการใส่ด้วยรองเท้าครับ
เท้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ
สองหนึ่งไป
ผมใส่ตีนเปล่าครับ
สองสามไป
โอ้ไปได้ กูวันนี้กูใส่รองเท้ายี่ห้อตีนฟ้าครับ
สองหนึ่งไป
รองเท้ายี่ห้อกระดาษครับ
สองสามผู้ชนะก็ไม่มีนะก็โอกาสกันหมดนะครับ